สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่กันต่อ ซึ่งเป็นพิมพ์หนุเอ้ย ขุนแผน เป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจาก พระงาแกะของหลวงพ่อเดิม เราจะมาดูเราจะมาศึกษากัน ซึ่งองค์นี้ก็คือถือว่า เป็นองค์หนึ่งที่ โดยส่วนตัวผมมองก็คือเรามองเห็นเอกลักษณ์หรืออะไรต่างๆของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งการดูก็คือ ผมจะให้ความสำคัญของวาระอายุ อันดับแรกลงมาก็คือเนื้อ แล้วก็สุดท้ายคือพิมพ์อย่างนี้ ลักษณะของพระก็คือเราจะมองเห็น องค์นี้ก็ถือว่าดูง่าย เราจะดูจาก การดูถึงแม้ด้านหลัง ด้านหลังจะไม่มียันตากงจักรที่ทุกวันนี้ พวก เรียกว่าสายตรงหรืออะไรกัน ก็แล้วแต่เขาจะไม่ค่อยเล่นกันอย่างนี้ ส่วนมากก็จะเล่นด้านหลังมียันตากงจักร แต่ โดยส่วนตัวผมมองคือผมเล่นลักษณะพระ ก็คือในแง่ของ พุทธคุณแล้วกัน อนุรักษ์หรือพุทธคุณอย่างนี้ ผมจะอนุรักษ์มองในแง่ว่าเล่นพระที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักร แต่องค์นี้ก็คือมันจะมีเอกลักษณ์ในการดูกันอยู่ เพราะเวลาดูเวลาศึกษาเรา ผมจะดูอย่างนี้ลักษณะโดยเป็นเปรียบเทียบ เราดูลักษณะของพระเราดูเอกลักษณ์ ก็คือวาระอายุความเก่า เราจะมองเห็นเอกลักษณ์ของอย่างนี้ โดยผมจะดูจากองค์นี้ เป็นหลักซึ่ง มองในแง่ว่าการดูเราก็คือ ผมจะดูจากวาระอายุโดยเทียบกันกับองค์องค์ที่มองในแง่ที่เขาเรียกว่า ถือว่าชัดเจนอย่างนี้มาดูก็คือด้านหลังมียันตะโกจักร ซึ่งองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์เล็ก พิมพ์จิ๋วของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเราก็จะมองเห็นเนี่ย ถ้าเรามององค์นี้แท้เอกลักษณ์ของพระก็คือจะมีขาวๆอย่างนี้ ผมก็จะดูอย่างนี้ มาเปรียบเทียบเหมือนกับองค์นี้ ถ้ามีขาวๆซึ่งองค์นี้เป็นพระที่แช่น้ำชาด้วย ผมก็จะอนุมานว่าเป็นพระแท้แล้ว เวลาศึกษาหรืออะไรเรา การดูหรืออย่างนี้ อีกองค์หนึ่งถ้าเราเห็นอย่างนี้ ถ้าเทียบกับองค์นี้เหลืองๆอย่างนี้ ผมก็จะอนุมานเลยว่าเป็นพระแท้การดูการศึกษาของเราอย่างนี้ เพราะ บางครั้ง เรามองในแง่พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งทุกวันนี้ผมมองคือมันก็เล่นหลายคนเล่นก็คือ แทบจะบอกว่าหลายคนด้านหลังไม่มียานตากงจักรจะไม่มีซื้อขายกัน ผมก็บอกว่า ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายในการดูในการศึกษาของเราพระแท้ ถ้าด้านหลังไม่มียันตากงจักรเซียนก็ไม่เล่น มันก็จะสูญหายไปเมื่อเวลานานๆ ผมก็เลยเอาพระพวกนี้ถึงแม้ พิมพ์นี้ผมจะเคยทำไปแล้ว ก็เลยเอามาทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็หลายๆครั้งเลยแหละมองนี้ว่าเพราะพระก็คือเราดู พิมพ์มีไม่กี่พิมพ์ถึงแม้หลวงปู่ดูจะมีเยอะแต่เมื่อเราดูพิมพ์ดูอะไรแล้ว ก็แทบจะบอกว่าไม่ค่อยมีพิมพ์เท่าไหร่อย่างนี้เราดูก็คือจะเป็นพิมพ์ซ้ำๆแต่ลักษณะของพระ จะมีการแตกต่างกัน ลักษณะของพิมพ์ถ้าเราดู พิมพ์นี้มีกุมาร จะมีเส้นอย่างนี้ถ้าไม่มีได้ไหม ก็ได้เพราะเรามองอย่างนี้ว่า พระของหลวงปู่ดูเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระเราอย่าลืมตรงนี้ เพราะเอกลักษณ์ในการสร้างก็คือเมื่อพิมพ์ถอดพิมพ์มาจากพระ ก็คือมองนี้ว่าเอาพระที่ ท่านหยอดไว้แล้วเนี่ยแหละ เมื่อแม่พิมพ์ชำรุดหรืออะไรอย่างนี้เอกลักษณ์เราก็จะมองเห็นลายตะไบ เมื่อ แม่พิมพ์ชำรุดหลวงปู่ก็จะหยิบพระที่หยอดไปแล้ว มาเป็นแม่พิมพ์ก็เป็นไปได้ พิมพ์อาจจะมีเกิน มีเพิ่มขึ้นมาลดลงไปเพราะพวกนี้ พระก็คือเวลาหยอดพิมพ์ ก็คือจะมีฟองอากาศมีอะไรต่างๆขึ้นมาพวกนี้บางครั้งเราก็จะมโนไป ว่าเออเกิดอย่างนี้ถ้ามีอะไรขึ้นมา น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มโนขึ้นมาเพราะพระของ หลวงปู่ดูเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระ ก็คือเอาพระพูดง่ายๆก็คือเอาพระที่ ท่านหยอดไปแล้วมาเป็นแม่พิมพ์ก็โอกาสจะเปลี่ยนแปลง มีบ้างเล็กน้อยจะให้เหมือนกันเด๊ะๆเหมือนกับ เหรียญพวกเหรียญพวกอะไรมันก็ ยาก ถ้าบอกว่าไม่เหมือนกันจะตีเป็นเกเลยก็ไม่ได้เรามาดูเรามาศึกษา พระของหลวงปู่ดูมาขยายกัน ว่าเป็นยังไงลักษณะของพระที่แช่น้ำชาลักษณะของ เนื้อพระเอกลักษณ์ต่างๆพวกขาวๆอย่างนี้เราดู เราจะมาขยายดูกันว่า เป็นยังไงลักษณะของเนื้อเมื่อขยายออกมาใหญ่ๆเราก็จะเห็นแม้กระทั่งพิมพ์พวกอะไรต่างๆเราก็จะเห็นว่ามีส่วนไหนที่แตกต่างขึ้นมาลักษณะของเนื้อ เราก็จะเห็นเราจะมาขยายดูกันว่า ลักษณะของพระเป็นยังไงเนื้อพระ ขยายออกมาพิมพ์ต่างๆขยายออกมา ใหญ่ๆอย่างนี้เราดูละเอียดละเอียด ซึ่งผมก็อยากให้ดูด้วยตัวเองอย่าฟังว่าผมพูดต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะจริงๆแล้วพระ ที่หยอดพิมพ์ออกมาจะมีการเปลี่ยนแปลงกัน บ้างเล็กน้อยหรืออะไรแตกต่างกัน เราก็ดู ความแตกต่างพิจารณาด้วยตัวเอง ว่าเป็นยังไงยังไง เพราะพวกนี้พูดง่ายๆว่าผมก็เห็นพระน้อย ไม่ได้เยอะแยะเหมือนกับคนอื่นเขาอย่างนี้ แล้วการพูดการอะไรเราก็มองเนี้ยดูจากองค์จริงเลยว่า พระแต่ละองค์มีส่วนประกอบอะไรบ้างลักษณะของพิมพ์ลักษณะของเนื้อ เป็นยังไงเราดูพิจารณาละเอียดละเอียดด้วยตัวเอง มองนี้ว่าเพราะพวกนี้พระที่หยอดพิมพ์ออกมาจากพระ ลักษณะอย่างนี้ การหยอดออกมาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ถ้าเอาองค์ไม่สมบูรณ์ไปทำแม่พิมพ์ ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นเราจะพิจารณาอย่างนั้น หรือพระที่ แช่น้ำชากับไม่แช่แตกต่างกันยังไงเราดูพวกมีคราบฝุ่นคราบอะไรเกิดขึ้น เราดูเราจินตนาการไปเพราะพวกนี้ แทบจะบอกว่าแต่ละองค์ พวกภาพผิวพวกอะไรแทบจะไม่เหมือนกันเลยเราก็ดูส่วนประกอบ เอกลักษณ์ของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าขาวๆอย่างนี้ที่ผมบอกว่าถ้ามีขาวๆอย่างนี้ ผมก็จะอนุมานเลยว่าเป็นพระ แท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าเราเทียบกันกับองค์ที่ มี มีด้านหลังมียันตากงจักรอย่างนี้เราก็จะเห็นคราบขาวๆนี่ประปรายอยู่ ผมก็จะอนุมานเลยว่าเออถ้าแบบนี้ ถ้าเกิดขึ้นที่พระของหลวงปู่ดู่ผมก็จะอนุมานว่าเป็นพระแท้เหมือนอย่างนี้ เราดูเราศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ ขุนแผนที่มีกับกุมารพายกุมาร เป็นพระที่ถอดพิมพ์ออกมาจาก พระงาแกะน่าจะเป็นของหลวงปู่เดิมหลวงพ่อเดิมหรือ อีกพิมพ์หนึ่งก็อีกหลวงพ่อหนึ่งก็คือน่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ย แต่รายละเอียดต่างๆผมไม่ได้ไล่ว่า เออเป็นพิมพ์นี้เป็นของหลวงพ่ออะไรอะไรเราดูเรามองแต่ว่าแบบนี้เป็นลักษณะของพระงาแกะ เราก็จำเอาว่าลักษณะของเนื้อลักษณะของ พิมพ์เป็นยังไง เวลาหยอดออกมามีฟองอากาศไม่มีมีมากมีน้อย และถ้า มีหลวงปู่เอาไปทำแม่พิมพ์ ฟองอากาศนั้นจะเป็นยังไงเราก็จะจินตนาการไปอย่างนั้นเพราะพวกนี้ มันเป็นการมองนี้เป็นความคิดของแต่ละบุคคลที่พูดออกมาผมไม่อยากให้บอกว่าเออ ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้น ถึงจะเป็นพระแท้หรือจะอะไรถึงจะเล่นกัน เรามองเหมือนกับด้านหลัง ต้องมียันตากงจักรเท่านั้นถึงจะเล่น ผมก็มองคือ มันก็จะทำให้พระของหลวงปู่ดู ถือผมถือว่าเป็นของดีสูญหายไปลักษณะของเนื้อ ถ้าผมเห็นอย่างนี้ผมก็จะอนุมานว่าเป็นพระแท้ของหลวงปู่ดูวัดสะแก ถ้าไม่มีได้ไหมก็ได้เพราะผมมองคือพวกนี้ พระของหลวงปู่ดูเรามองหลวงปู่ผสมทุกวันถ้าเราจะพูดเว่อร์ๆตามภารกิจของท่าน ผสมทุกวันหยอดทุกวันมีการแต่งพิมพ์ทุกวัน ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้น แม้กระทั่งการแช่น้ำชานี่แหละแช่มากแช่น้อยแช่นานไม่นานอย่างนี้ บางครั้งภารกิจท่านทำ แช่ไว้อาจจะลืม อ้าวเป็นยังไงเราก็จินตนาการไปถ้าแช่จุ่มปุ๊บแล้วเอาขึ้นเป็นยังไงพวกนี้ หรือ แช่น้ำมนต์ ไม่ใช่น้ำชาจะเป็นยังไงเพราะพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เราจะบอกว่าต้องเป็นเป๊ะๆทั้งนั้นอย่างนี้ ผมมองคือไม่ได้พระของหลวงปู่ดูโดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นพระท่านก็ทำพระไม่ใช่น้อยเหมือนกับที่เสียงเขาพูดกัน เราดูท่านทำเยอะ ส่วนมากก็คือทำออกมาเราดูเราศึกษาความแตกต่างของพระจะแตกต่างกันเราก็มองไม่ใช่จะเป็นเดะๆเหมือนกับพวกเหรียญต้องเป็นเท่านี้เท่านั้น หรือด้านหลังจะต้องมีการตากงจักรเท่านั้นถึงจะเล่นเพราะผมมองคือพวกนี้ ทำยังไงเราจะศึกษาเราจะเล่นพระเก็บพระอนุรักษ์พระของหลวงปู่ดูวัดสะแกไว้ให้มากที่สุดเพราะแต่ก่อนผมไม่ได้คิดอย่างนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้พูดแต่ตอนนี้ก็คือเมื่อความคิดมันเปลี่ยน เพราะถ้าผมไม่พูดหรืออะไรไม่มีใครมาแย่งที่เขาเล่นเล่นกัน เล่นด้านหลังต้องมียันตากงจักรเท่านั้นหรืออะไร เราดูเราศึกษา ถือว่ามาแบ่งปันมาเรียนรู้ด้วยกัน เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเป็นการอนุรักษ์พระของหลวงปู่ไว้ให้เหลือมากที่สุด ผมมอง พวกนี้ก็คือมันก็แล้วแต่คนว่าเป็นยังไงด้านหลังเราก็จะมองเห็นเอกลักษณ์ของพระของท่าน มีฟองอากาศมากหรืออากาศน้อยอย่างนี้ หรือแบบหน้าน้ำเต้าหู้หรือปูนซีเมนต์ที่ยังไม่ได้เกลี่ยเป็นยังไง เราก็ดูเราก็ศึกษา ลักษณะความแตกต่างกันเกิดขึ้น เรามาดูขอบ ลักษณะของขอบของพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราขยายเราดูว่าเป็นยังไง ความแตกต่างแม้กระทั่งรอยตะไบอย่างนี้ ซึ่งเป็นรอยตะไบ ใช่ตะไบไหม ซึ่งแต่ก่อนการถอดทอดในลักษณะของเนื้อเราก็จะเห็น พวกผงตะไบพวกคราบสีชมพูหรือ พวกนี้เราดูเราขยาย จะบอกว่าคืออะไรอะไรก็แทบจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ลักษณะอย่างนี้ถ้าเห็นอย่างนี้ผมก็จะอนุมานเลยว่า เป็นพระแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเราดู ลักษณะการตัดขอบการอะไรต่างๆว่าเป็นยังไงพวกพระพวกอะไรต่างๆ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราดูลักษณะของเอกลักษณ์พวกขาวๆอย่างนี้ พวกนี้ เราดูเราศึกษาบอกอย่างนี้ว่า พวกอย่างนี้ต้องเหมือนกันหรือเปล่าผมมองคือไม่ใช่มันไม่เหมือนเหรียญท่านทำหลายวาระหรืออะไร พูดง่ายๆก็คือทำทุกวันนั่นแหละ แม่พิมพ์ของท่าน ซึ่งลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นยางพาราอย่างนี้ ก็จะมีการเสียหายชำรุดเพราะแม่พิมพ์ที่เป็นยางพาราหยอดมาเล็กๆใหม่ๆก็จะเล็ก ซึ่งก็จะแตกต่างกับที่ พวกหนังสือที่เขาบอกว่า เป็นยอดนิยมกัน หนังสือยอดนิยมถ้าที่บอกว่า แม่พิมพ์ที่ถอดยางพาราที่ถอดออกมาใหม่ๆก็จะใหญ่ เมื่อหยอดหยอดหยอดไปจะเล็กเราคิดถึงความเป็นจริง แม่พิมพ์ที่เป็นยางพาราเป็นยางถอดออกมาจะเล็กไม่ใช่ใหญ่ ถ้าหนังสือบอกว่าเราเชื่อหนังสือที่ ผิด ผมมองก็คือต่อไปก็คือผิดเรียนมาหนังสือดูร้อยคน ที่เขาบอกว่ามีการเรียน ศึกษาจากกันหลายๆคนมาโดยกันถ้าต้นต่อมาผิดมันก็ผิดเราก็คิดดูเอาลักษณะของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์ขุนแผนที่ถอดพิมพ์มาจาก งาแกะ